มาทักทายกันดีกว่า สวัสดีครับทุกคน มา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  วันนี้วันวาเลนไทน์ Happy Valentine Day นะครับ ไหนซิวันนี้เป็นยังไง มีใครมีคนคู่ใจอยู่ด้วยกันหรือยัง หรือว่าถ้ายังไม่มีก็ มีเพื่อนนายแค่หนึ่งเดียวก็อยากจะชวนทุกคนมาดู ก็เลยมีไลฟ์ นิดหน่อย เพราะว่า
อืม
วันนี้เพื่อนนายของเรา
โอ้โหเดี๋ยวนี้มันหล่อเกินหน้าเกินตาไปหรือเปล่าเนี่ยฮะ
อ้าวนี่ไง
โอ้โห
โอ้โหนี่ก็เกินไป
อื มคุณแบบ ผมนี่ต้องใส่ฟิลเตอร์เลยฮะเพราะว่าคุณแบบหล่อเกินอ่ะ
อะไรเนี่ย อืม โอ้โห
อืม
เราก็เกินไป
อ่าฟิลเตอร์นี้ก็ได้
นะโอ้วันนี้อาจจะ วันนี้ทุกคนอาจจะคิดว่าเรามากันแค่สองคนเนาะจริงๆแล้วไม่ใช่เนาะ
ประมาณกี่คนฮะ
วัน
ครบแก๊งเออ
เราวันนี้เรามาครบแก๊ง
ครบแก๊งเพื่อนนาย
ครบแก๊ง แต่ว่าแก๊งแก๊ง
แก๊งเราอยู่ไหนก่อน
แก๊งเราอยู่ไหนก่อนตอนเนี้ย
แก๊งเราจะเข้าได้ไหมก่อน นี่
เคยมีประวัติมาแล้ว
เฮ้ย
โอ้โห โอ้ยสุดยอดเลยเพื่อน
เฮ้ย โอ้โชว์รถด้วย
ผมยังไม่ถึงบ้านเลยอ่ะ
ยังไม่ถึง
มันใส่ฟิลเตอร์ไงเนี่ย
บ้าน
ยังไม่ ถึงบ้านรถติดใช่
อืม
โหโคตรติดเลย
ไหมวันเนี้ย
อืมอืม
ใช่วันนี้โคตรติดเลยเนี่ยจริงๆแล้ว
อืม
ตอนแรกขับมาจากจุฬาเรียนเสร็จตั้งแต่บ่ายสองครึ่งแล้วก็กว่าจะมาถึง กว่าจะมาถึงที่นี่ก็ชั่วโมงครึ่งอะ
อืม รถติดอ่ะวันเนี้ย
นะขาดขาดคนสุดท้ายขาด
ชิมอนชิมอน
member คนสุดท้าย
มันเอซี
ชิมอนเอซีพี่ชิมอนเอซีอยู่ไหนจ๊ะ
คือผมไปตัดผมมาเหมือนเหมือนความรู้สึกมันไม่ได้ตัดผมเลยอะแต่ว่าไม่เป็นไรหรอก เนาะ คุณว่า
ทำไมความ
ผมผมยังยาวอยู่ปะล่ะ
ความรู้สึกมันยังไง
อ่า
เอาวันนี้มันวาเลนไทน์อ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าวันนี้รู้สึกไง
เออแล้วผมยาวมัดใจได้ยังอะ
โอ้
<laughs>
อืม
นี่กูมาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ย
มัดใจ เดี๋ยวดูว่าคืนนี้ปาล์มจะมัดใจหนึ่งเดียวได้หรือเปล่า
อืม
อ่าพี่ชิมอนจอยไม่ได้พี่ชิมอน unable to join นะ
จะมาอะไรว่าจุดน้อย
จะบอกจะโดนหานี่อีกแล้ว
อืม แต่วันนี้จริงๆแล้วโอกาสดีนะวันวาเลนไทน์แล้วก็เป็นวันที่เพื่อนนาย อี พี สิบละออนด้วยโหสุดยอด พอดีเป๊ะ
อืมให้ดันพอดีเป๊ะเลย
เป็นแบบว่าวันที่โรแมนติกจริง
อ่ะงั้น ระหว่างนี้เรามาคุยเรื่องนี้กันก่อนดีกว่าคุยเรื่องเพื่อนในอี
ๆยังไงจ๊ะ อืมได้ ยังไง
พี สิบก่อนดีกว่ามันยังไง คืนนี้มี hashtag never let me go อีพีสิบมันยังไงคุณปอนฮะ
โอ้โหจริงๆแล้วคือ อย่างที่ทุกคนดูไปนะครับว่า อี พี เก้าก็คือแบบว่ามันก็จะคือมันโรแมนติกก่อนใช่ไหมแล้วมันก็จะไปแบบว่าดราม่ามากๆอะไรเงี้ยเออเราก็อยากจะบอกว่า คือผมก็กลัวผมจะหลุด spoil นะแต่ก็ อี พี นี้อย่างน้อย ผมจะบอกว่าทุกคนก็ยังจะได้แบบลิ้มรสความโรแมนติกอยู่ฮะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันเพราะเดี๋ยวผมกลัวผมพูดเยอะกว่านี้ผมจะเผลอเล่าออกมามันเกิดอะไรขึ้น
อ่าโอเคแล้วแล้วพี่เพิร์ดอ่ะ
ผมว่ามันตอนเนี้ย
ของฝั่งคุณเป็นไงอี
มันเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆทั้งตัวละครของเอ่อ
พี สิบ
ชอปเปอร์เบนแล้วก็หนึ่งเดียวกับปาล์มด้วยครับ
อืมอืมอืม
ด้วยด้วยหนึ่งเดียวเนี่ยกลับมาคุมกิจการแล้วใช่ไหมมันก็จะมาเข้มข้นในส่วนบริษัทและ ที่คุณต้องไปสู้กับพ่อของผม น่าดูมาก เอออยากอยากดูม
อืมสู้แบบเต็ม
เอ้
ากเลยแบบ
ตัว
ยอยากดูไหม
คุณปะทะกันระหว่าง ระหว่างคุณกับพ่อผมเนี่ย
สู้สู้แบบเปิดเผยสู้แบบเปิดเผย
อืม
อืมแล้ววันนี้วัน Valentine's Day อ่ะจะมีแบบ moment หวานๆเพื่อเอ้ยไม่ใช่เพื่อชิมอนเป็น
ให้ดูดี
เฮ้ย
เปอร์นะ
กว่าต้องรอดูอ่ะ เออ
หรือว่าเราจะ หรือหรือจะมี moment ของ Perth Chimon ด้วย
ของคู่คุณเนี่ย คู่คุณนี่ไงเนี่ย
โอ้ คู่ผมมันชัดเจนอยู่แล้วฮะในเรื่องอะมันชัดเจนอยู่แล้ว
นะ
เออ
ชัดเจน ว่าหนึ่งเดียวหนีออกมาจากป่ามานะ
ชัดเจนว่าคืนนี้คืนนี้คืนคืนนี้อาจจะตับพังกันอีกหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ อืมตับพังไหมคืนนี้คุณภูวิน
ต้องดูอ่ะต้องรอดูนะ
อ่า
แล้วคุณ Phuwin คุณว่าไงคืนนี้คืนนี้ตับพังว่า
คืนนี้ไม่รู้อาจจะตับพังก็ได้หรืออาจจะยิ้มกุ้มกิ่มก็ได้วันนี้วันวาเลนไทน์
เออหวังว่าซีรีส์คงจะไม่แกล้งคนดูหรอกนะถูกไหมล่ะ
ไปได้ ไปไปได้
ไปได้สองทาง
สองทางไปได้สองทาง ชิมอนนี่เข้าไม่ได้จริงๆหรอ เห็นขึ้นหลายรอบแล้วชิมอนนี่พี่ชิมอนเข้าไม่ได้ เอ่อต้องไงเนี่ย
อืมใช่ มีคนบอกว่าหนึ่งเดียวหล่อเชียวเออ
ยังไง
เฮ้ยเออ Phuwin นายมันหล่อว่ะ
ต่อ
อะไร
สุดแล้วคนนี้
อะงงๆแปลกๆอยู่ๆก็ชมกันเฉย
ที่สุดแล้วคนเนี้ย ผมตามไม่ทันแล้วครับ คาโคอี้เลยคาโคอี้คาโคอี้
ตามไม่ทันเลยเหรอเฮ้ยเรา เราอย่าพึ่ง
อ่า
สิเราค่อยๆกันสิ อ่ะอ่ะงั้นระหว่างรอพี่ชิมอนจริงๆแล้ว เราไม่ได้มีแค่เพื่อนาย อี พีสิบ
ใช
อ่
เนาะเรายัง่มีเพื่อนาย
ครับ
อี พีสิบสองอีกด้วยถูกไหม
ะ
ก็จริงๆแล้วนะครับก็อยากจะชวนทุกคนนะครับมาดูอ่าเพื่อนนายแค่หนึ่งเดียว
อ่ามันยังไง
Final อี พี กันนะครับตอนนี้ก็บัตรเหลือไม่มากแล้วเนาะก็อยากจะให้ทุกคนนะครับผม อย่างน้อยก็คือมาดูพวกเราก็ได้อะรับรองว่า ใครที่แบบว่าอยากจะแบบ ไม่อยากกรี๊ดคนเดียวหรือไม่อยากฟินคนเดียวหรือไม่อยากเสียใจคนเดียวก็มาดูพวกเรานะฮะอืม
ผมก็แอบเห็นใน Twitter ด้วยว่ามีคนบอกว่าแบบเอ้ยอยากจะไป make friend ใน fan meet หรือแบบหาเพื่อนไปดู
อืม
fan meet ด้วยกัน
ผมว่าพลาดไม่ได้แล้วจังหวะเนี้ยใครที่ยังไม่มีบัตรนะต้องไปกด ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
อ่าใช่
ต้องไปตามแล้ว
อ่าใครที่ไทยมีที่เจอนะกดตอนนี้ได้เลยนะ
ตอนนี้ได้เลย ใช่ครับผมก็ จัดที่ True Icon Hall นะครับผมไอคอนสยามนะฮะวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ
อืมและนอกจากมีเพื่อนนาย อี พี สิบสอง เสร็จปุ๊บก็ยังมีมินิโชว์จากพวกเราทั้งสี่คนด้วยนะครับ
นินเน่
ขาด member ที่สี่ <laughs> member ที่สี่เข้าไม่ได้ member ที่สี่เป็นไรอ่ะ
ในวันที่สี่น่าจะมีปัญหาอินเทอร์เน็ตหรือเปล่ามันที่ผมชอบเป็นอ่ะ
เออ
มา
จริงแล้วเราแบบ
เฮ้ยจอย
แล้ว
เราดวงไอ้นี่กัน
แล้ว
เฮ้ยจอยแล้ว
เหมือนเฮ้ย เฮ้ย ได้แล้ว
งงอยู่
ได้
กว่า
นาน
แล้ว
จะมา
มากปุ่มไหนวะปุ่มไหนกดวะ
โหกว่าจะได้ ทำไมมันมันเกิดอะไรขึ้นพี่มันยังไง
เขา feel เดียวกับผมครั้งที่แล้วเลย
หาหาปุ่มจ
เออ feel เดียวกัน
ครั้งที่แล้วผมก็เข้าไม่ได้
อยไม่เจอ
เดียวกัน
อืม
แต่นี่นี่นี่เข้าได้แล้วนี่เข้าได้แล้วอ่ะ พูดถึงไงนี่หน่อยพูดถึง
เป็นชอปเปอร์
เบนเบนชอปเปอร์ใน อี พี สิบหน่อยคืนนี้ยังไง
ผมพูดไปแล้วให้พี่ชิพูดบ้าง
พูดพูดอะไรวะเพชร
อืม
<laughs> โยนไหม
<laughs> ยังไง
อืมอืม
ยังไงพี่พี่มอนเฟิร์สไอ
อืม
อีพีนี้เหมือน
เบนชอปเปอร์ อี พี นี้
ว่าจะเป็นการเคลียร์ใจแล้วก็ไปถึงว่า หาความรู้สึกของตัวเองมากกว่าใน อี พีนี้
อืม
อืม
แบบพยายามความรู้สึก
อืม อืม
อื
พยายามเคลียร์ใจตัวเองว่า
ม
อืม
ว่ามันเป็นยังไงต้องต้องไปดูต่อครับผมไม่งั้นเดี๋ยว spoil แล้ว
นี่ อืม
อืม อ่ะเนื่องจากวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์
อ่ะยังไง
ขอให้มีกิจกรรมอะไรนิดๆหน่อยๆละกันขอเป็นแบบทั้งสี่คนเนี่ยโพสท่าสำหรับแฟนคลับแล้วก็ให้เขาไปแคปลง Twitter กันหน่อย
นั่น แหละโอ้โหพิธีกร Phuwin ว่ะ สุดยอด เอ็ม ซี Phuwin
เอาก็ วันนี้ ไม่มีไม่มีคนมา take เราก็ต้องเป็นคน
นี่สุดยอดเลยเดี๋ยวผมจัดให้
นำชาร์จเราต้องเป็นคน take charge แล้วปากปากเป็นไรพี่ชิมอน
เฮ้ยเพิ่งเห็น
ปากเป็นไรอ่ะ
เฮ้ยไม
แคป่แคปนะอันนั้นแคปนะ
แคปไม่แคปแป๊บนึง
อ่างั้นงั้นมาแคปด้วยกันมา หนึ่งสอง สาม หนึ่งสองสาม อ่าโอเค อ่ะ แล้ว เนื่องจากวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์เนี่ยอยากรู้หน่อยว่า ถ้าเป็นปาล์มกับหนึ่งเดียวกับเบนชอปเปอร์เนี่ย จะให้ ดอกกุหลาบหรือจะให้ดอกไม้อะไรให้กัน
อืม
ใครก่อนใครก่อน
และกัน รู้สึกว่ามีแบบดอกไม้อะไรในใจไหมที่เข้ากับคู่ของตัวเอง
ถ้าเป็นผมเหรอฮะเอ้ยไม่ใช่ถ้าเป็นถ้าเป็นปาล์มเหรอฮะก็เอ่อ
อืม
อืมถ้าปาล์มให้ดอกไม้หนึ่งเดียวใช่ไหมครับ ผมว่าปาล์มนะจะให้
อืม
ดอกกุหลาบหนึ่งในดอกกุหลาบสีแดง
ใช่
อันเดียวเลยครับผมอ่าก็คืออะไรแล้วก็จะคิดว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงแบบไม่ให้แบบเป็นช่อแหละเพราะผมรู้สึกว่าปาล์มเป็นคนแบบ
อืม
เป็นคนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคนโรแมนติกฮะแล้วก็เป็นคนที่รักเดียวใจเดียวเพราะฉะนั้นแล้วผมรู้สึกว่าดอกไม้ที่เขาให้อ่ะมันก็จะต้องเป็นดอกไม้แค่หนึ่งเดียวนะฮะ เอ้ย
อุ้ย ให้อันเดียวให้หนึ่งเดียว แต่เอ้ยแต่นี่รู้สึกว่าถ้าหนึ่งเดียวให้หนึ่งเดียวจะไม่ได้
แล้วให้เป็นยังไง
อืม
อืม
ให้เป็นดอกไม้ธรรมดาหนึ่งเดียวจะให้เป็นช่อเงิน
เชโต
อืม
ว้าว
รวยไง
เดี๋ยวเขาเป็นสายเปย์จะสมชื่อจริงๆเลย
รวยไงมีตังค์ไงให้เป็นช่อเงิน อ่ะ แล้วถ้าเพิร์ทให้ชิมอนเนี่ยจะให้อะไรโอ้ไม่ใช่เบนชอปเปอร์
เป็นชอปเปอร์ฮะ ดอกไม้ผมว่าธรรมดาเกินไป
เบนชอปเปอร์เบนชอปเปอร์
สำหรับผมนะผมว่าดอกไม้มันธรรมดาเกินไป
ใครอ่ะ
แล้วให้อะไรครับ
เออต้อง
ผมให้
ให้อะไรต้องให้อะไร
ถังดับเพลิงแล้วกัน
โอ้ทางนั้นไปอะ
ฮะ
เพราะว่า
โอ้โหฮะ
ความรักของชอปเปอร์กับเบนเนี่ยกำลังรุ่มร้อน
เอาไปทำอะไรอ่ะ
วู้
ก็ต้องไปดับกันหน่อย
โอ้โห
ถังดับเพลิง
เขากำลังจะเคลียร์ใจกัน
อืม
เออ
มัน มันร้อนแรงอยู่มันร้อนแรงอยู่
มันร้อนแรงอยู่ช่วงนี้
อืม
อืม อืมอ่าโอเครถ
เบน
ฮะ
ชอปเปอร์ล่ะจะให้อะไรเบน
เบนไม่ชอปเปอร์
เบนหรือชอปเปอร์
เอ่อ
เออ
เมื่อกี้บอกว่าให้ถังดับเพลิงเพราะว่ามันเล่าร้อนรุ่มร้อนใช่ไหม
อืม
ถ้างั้นให้ไปเชื้อเพลิงมาเลยแล้วกัน
อ๋อเชื้อเพลิงมา
ชอบความอลังการ
นี่
โอ้โห
ให้มันร้อน กว่านี้เล่าร้อนไปเลยเ
ให้มันร้อนกว่า นี้อีกอะ
นี่ล้อเลยไฟลุก
ป็นชอปเปอร์ ไปอีก
เอ้ยแต่ เราไม่ควรเล่นกับไฟนะมันร้อนๆมันไม่ดีนะ
ก็ก็ ก็กลัวที่ไหน
<laughs> แต่ว่า คุณเพิร์นนี่เขาร้อนเป็นไฟแล้วเนี่ยแล้วเอ้ยเขาลุกเป็นไฟแล้วเนี่ยแล้วคุณปอนเขาเป็นสายฟ้าแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ชีโร
อ่าอ่าแล้วนอกนอกจากดอกไม้อะถ้าเป็นสถานที่อะคิดว่าแบบ ปาล์มจะพาหนึ่งเดียวไปเดทที่ไหนเบนชอปเปอร์จะพากันไปเดทที่ไหนอะ
อืม ปาล์มจะพาหนึ่งเดียวไปเดทที่ไหนล่ะครับ จริงๆในซีรีส์ก็มีบอกกันนะว่าเขาจะพาไปที่ไหนแต่ว่าผมขอเปลี่ยนใหม่ดีกว่าเพราะว่าผมคือปาล์มใช่ไหม ผมน่าจะพา
อืม
อ่าเป็นเป็น
อ่ะปาล์มปาล์มหรือปอน
ใครเล่นเป็นปาล์มนะครับก็คนนั้นแหละนะฮะ อืม
อืม
ถ้าเป็นผมนะครับ ผมพา
จะพาไปที่ไหนจะพาไปที่ไหน
หนึ่งเดียว ไปต่างประเทศฮะ ถึงแม้ว่า ปาล์มอาจจะยังไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นในเรื่องถูกไหมครับแต่รู้สึกว่าในอนาคตอะถ้าเกิดปาล์มแบบตั้งใจทำงานแล้วก็สามารถอ่าดูแลโฮสเทลแม่แมปได้ดีนะฮะก็รู้สึกว่า
โอ้โห
เขาก็น่าจะพาหนึ่งเดียวไปที่ที่โรแมนติกต่างประเทศแน่นอนนะฮะ
อืม แต่นี่ว่า นี่ว่านี่อยากจะพาไปสวนเบญ
เฮ้ย ส่วนเบนด้วย
สวนสวนเบญรู้สึกว่าเป็นที่ที่แบบที่ที่สวยที่ที่ชอบก็เลยอยากจะพาไป
เออ ก็คือข้าม multiverse เป็นชีวิตจริงแล้วจากในซีรีส์ที่อยู่แบบว่าในทะเลอะไรอย่างงี้ข้ามเป็น multiverse ในชีวิตจริงเนี่ยไปสวนเบญเลย เออ
เอาเป็นสิ่งน่ารัก
ก็คือว่าคุณ Phuwin คุณไปเดินสวนเบญมา
น่ารักในสวนไง
ออกกำลังกายตอนเช้าอะไรเงี้ยแล้วคุณแบบว่ารู้สึกมันโรแมนติกเลยอยากจะพาปาไปเลยเหรอ หรือเป็นยังไง
ก็อาจจะมั้งไม่รู้สินะมันยังไงก็ไม่รู้ อ่าแล้วข้างล่างล่ะข้างล่างล่ะเบนชอปเปอร์จะพาไปไหน
เอาใครก่อนชอปเปอร์ก่อนไหม
อ่ะ
ถ้าชอปเปอร์ชวนเบนนี่ น่าจะชวนไปคอนโด
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เขาชวน
โอ้
เขาชวนไปอยู่ด้วยกันอยู่
อ๋อ
จะไปทำอะไร
ไปอยู่ด้วยกัน เป็นเพื่อนกันนะ
อ๋อเป็นเพื่อนกันอยู่ด้วยกัน
เออ
อ๋อ ไปอยู่ด้วยกันไปไปไปอยู่ด้วยกันแน่นะ
ใช่ครับ
เสียงเสียงเบาเลย
ฮะ
ฮะ
พูดพูดเสียงเบาเลยเมื่อกี้
อ่าอ่าถ้าเบนนะพาชอปเปอร์ไปนะจะพาไปเอ่อห้องซ้อมดนตรีแล้วกัน
ต้องซ้อมดนต
เพราะว่า
อืม
รี
ในเรื่องคือเบนอ่าเป็นเป็นประธานชมรมดนตรีไง
อืม
แล้วดูแล้วเอ้ยชอปเปอร์มันก็น่าจะมีแววเล่นกีตาร์เป็นเล่นกีตาร์เก่งแหละก็น่าจะชวนไป
อ๋อใช่ใช่มุกเดียวกับทำที่หนึ่ง
อ่าไม่ไม่ใช
ที่ทำกันหนึ่งเดียวอะนะ
่ เออใครใครเล่นเป็นเบนล่ะ
อืม
อืม เปล่าหมายถึงว่าใช้มุกเดียวกันที่แบบเหมือนกับว่าพอหนึ่งเดียวเล่นเปียโนอยู่แล้วก็เข้าไปนั่งข้างอันนี้ไงก็เอ่อ ชอปเปอร์เขาก็นั่งเล่นกีตาร์อยู่แล้วเบนก็ไปนั่งข้างอย่างเงี้ยใช้มุกเดียวกันเปล่า
ไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวซ้
ไม่ พูดดีกว่าแต่ซ้
ไม่พูดดีกว่าไม่พูดดีกว่าเนาะแต่ว่าคืนนี้ อี พี สิบเขาจะพาใครไปที่ไหนกันยังไงก็
ำใช่แล้วครับผม
ำผมนี่อยากดูไม่ไหวเลย
ต้องรอดูกันใช่ไหม
อี พี สิบ
ใช่ดู ไปที่ไหนนะ
ฮะ
ดู
ผมดูในโทรศัพท์
ไหนนะ
ผมก็ดูในผมดูทางทีวีครับ
อ่ามันมันต้องเปิดยังไงไหนไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิมันต้องเปิดช่องทางไหนอากี่โมงอะไร
ไม่มีใครแก้เลยอ่ะยาวไปเลย
อ่ายาวยาวยาวก็ก็นะครับผมเพื่อนนายแค่เนี่ย
ยังไง
อี พี สิบนะครับทุกคนสามารถดูได้ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับผมเวลาสองทุ่มครึ่งครับแล้วก็สามารถดูทาง YouTube Live Stream ได้เหมือนกันนะฮะพร้อมกันทั่วโลกเลย
ครับก็คือ
ใช
คืนนี้แล้วนี่เอง
่
อ่าใช่แล้วก็ อี พี สิบสองนะครับผมก็ บัตรแฟนเอ่อบัตร Never Let Me Go Final อี พี Fan Meeting ก็เหลือไม่เยอะแล้วนะครับผมก็ถ้าใครอยากจะมาเจอพวกเราเอ่อเราก็มาทำกิจกรรมกับพวกเราเนี่ยก็
อือฮึ
ซื้อบัตรกันได้ทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ
ใช่แล้วครับ
วันนี้เลยแล้วก็ไปเจอกันวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับผมซึ่งก็จะมีเอ่อหลายๆ activity ให้ทำเลยเอ่อทั้งมีสุ่มโปสการ์ดพร้อมลายเซ็นพวกเรา
อืม อืม อืม
คนหน้างานนะครับผมแล้วก็
ไอ้
ได้ Never Let Me Go Memorable Notebook กลับบ้านไปด้วยครับผมแล้วก็มีโชว์มินิโชว์สุด
ครับผม
Exclusive จากพวกเราสี่คนนะครับผม ก็ใครว่างก็มาเจอกันได้นะครับ
ครับผม ผมอยากดูตอนจบกับทุกๆคนมากเลย
อืมมีอะไรจะส่งทิ้งท้ายทุกคนไหม
ผมอยากจะดูตอนจบกับทุกๆคนมากเลยเพราะว่ารู้สึกว่า คือถ้าคือทุกคนรู้สึกว่า อี พี อ่าห้ามันมันโหดแล้ว อี พี เก้ามัน impact แล้วผมบอกว่า อี พี สิบสองคือแบบว่า ที่สุดเลยฮะผมอยากให้ทุกคนได้แบบมาดูด้วยกันมาแบบว่ามาร่วมลุ้นด้วยกันดีกว่าว่าแบบตอนจบมันจะเป็นยังไงแล้วแบบว่าเออมันจะเป็นทิศทางไหนต่อเพื่อต่อยอดไป Our Sky สองนะฮะก็อยากให้ทุกคนมาดูด้วยกันเยอะๆนะครับผม อี พี สิบสอง
ครับผมก็
อืมแล้ว
อยากให้ทุกคนมาดูด้วยกันนะครับก็อยากให้ทุกคนมาร่วมเป็นความทรงจำที่ดีนะครับในงานนี้
ฝั่งเป็นชอปเปอร์
เป็นงานส่งท้ายของเรา
ครับผม
นะฮะ อยากเจอทุกคนมากครับ
สุดยอดเลยเพื่อน สุดยอดเลย
ครับผมก็อยากเจอทุกคนจริงๆ
อ่าแล้วพี่ชิ
เพราะว่านอกจากที่แบบมาเจอพวกเราแล้ว นอกจากมาได้เจอพวกเราได้ดูด้วยกัน ได้รู้ว่าเออตอนจบมันเป็นยังไง จะเศร้าจะสุขจะทุกข์หรืออะไร มันก็อยู่ด้วยกันใช่ไหม
อืม
แต่มากกว่านั้นเราจะมีมินิโชว์ด้วย
เออ
exclusive สุดๆเลยอ่ะแบบ ถ้าไม่ได้ซื้อบัตรกันจะไม่ได้ดูนะ
อืม อืม
อ่าโอเคก็ ไว้ใครว่างก็มาเจอกันได้นะครับผมแต่ว่าก็อย่างที่พูดกันไปแหละอยากให้ทุกคนมาเจอนะครับแต่วันนี้วันวาเลนไทน์ก็ขอให้ทุกคนมีความรักอันสดใสร่มรื่นนะครับใครอยู่กับคนรักก็ขอให้เป็นวันที่ดีขอให้มีความสุขนะครับแล้วก็สองทุ่มครึ่งอย่าลืมมาดูเพื่อนนายแค่หนึ่งเดียวกันด้วยนะ
ครับผมใช่ ยังไงเพื่อนนายแค่หนึ่งเดียว อี พี นี้
อ่ามีใครอยากจะอวยพรอะไรวันวาเลนไทน์ไหม
ครับผม ก็ ยังไงก็เพื่อนนาย อี พี สิบคืนนี้นะครับผมก็สามารถให้ความสุขทุกคนได้นะครับถึงแม้ว่าคนที่ทั้งมีคู่หรือไม่มีคู่ก็ตามแต่ผมรู้สึกมั่นใจว่าอ่าใครที่ได้ดู อี พี สิบคืนนี้นะครับผมจะมีความสุขแน่นอนส่งกับ วันวาเลนไทน์เลยครับยังไงก็ฝากเลยนะครับผม แฮชแท็ก Never Let Me Go Series อี พี สิบนะครับ
ใช่ใช่
<laughs>
ก็
เออพี่ชิมอนมีอะไรอยากพูดอีกไหม
เออขออวยพรให้คนที่มีคู่นะฮะขอให้เป็น คู่ที่มีความรักที่ดีต่อกันนะครับดูแลซึ่งกันและกันนะครับผมแล้วก็คืนนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดอย่าลืมดูพวกเรานะครับเพื่อนนายแค่หนึ่งเดียวฮะ
อ่าครับผมสำหรับ ผมนะฮะใครที่ในวาเลนไทน์นี้ใครที่มีคู่หรือไม่มีคู่ใครมีคู่นะครับขอให้รักกับคู่นานๆขอให้เข้าใจกับคู่นานๆนะครับผมแล้วก็ส่วนใครที่ยัง ไม่มีใครนะครับก็มาดูพวกเราได้นะครับผมคืนนี้นะครับสองทุ่มครึ่งมาเจอกันได้นะฮะ
ครับ
ครับผมก็ อย่างนั้นแหละครับใครที่ว่างใครที่รู้สึกว่าอยากจะมีความสุขกับพวกเราสี่คนก็มาเจอกันคืนนี้เวลาสองทุ่มครึ่งนะครับ
ครับ
วันนี้เราสี่คนไปก่อนนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับทุกคนเจอกันคืนนี้นะฮะผมมาเล่นแท็กกันนะครับ
ครับ
บ๊ายบายครับ
เราไปสู่เทรนด์โลกอันดับหนึ่งกันดีกว่าคืนนี้
พี่วาเลนไทน์ดีไงครับบ๊ายบาย
แม่
โอ้โห
สู้ตายฮะ
อ่ะ
บ๊ายบายเจอกันครับ
ลองดู